เพื่อนเอาพระพ่อผมไปปล่อยบ้าง
เก๊หรือปลอมอะเพื่อน
พวกนี้ปากไม่เป็นมงคลเลยว่ะ
เฮ้ยรูปหล่อมีพระมาปล่อยไหม
มีครับ
ไหนด้วยนะ โอ้เก๊ล้วนๆเลย
ช่วยผมซื้อหน่อยครับผมไม่มีตังค์กินครับ
อ้าวแล้วพวกเองทำไมไปกินกันนะ
ไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังค์โน่นเลยขายร้านนู้นเลย เดี๋ยวนะ
ครับ
เองเด็กที่ไหนวะเนี่ย
เด็กนนท์ครับ
เด็กนนท์
ครับ
แขวนหลวงปู่เอี่ยมเก๊ เก็บไว้อย่าให้ใครเห็น
ผมอยากใส่องค์แท้ๆสักครั้งครับ
ไว้เองมีตังค์แล้วมาคุยกับพี่
ครับ
ไปเอาพระไปขายก่อน
เป็นบ้านหนองทำอะไรครับ
พี่ครับมีพระมาปล่อยครับ
อ๋อมีพระมาปล่อยเหรอ
ครับครับ
นี้ยังไม่แท้ครับยังไม่ได้รับครับ
ช่วยผมซื้อหน่อยครับช่วยผมซื้อ
จะเอาตังค์ไปทำอะไรครับ
ซื้อรองเท้าฟุตซอลครับ
เฮ้ยพูดพร้อมกันเลย เล่นฟุตบอลกันเหรอ
ใช่ครับ
นี่ตำแหน่งอะไร
กองหน้าครับ
เนี่ย
กองยาวครับกองชุดครับ
เนี่ย เฮ้ย ยังไม่แท้เลยอ่ะอ๋อจะไปซื้อรองเท้าฟุตซอลเหรอ
ใช่ครับ
คู่ละเท่าไหร่
100ครับ
100 200
ทำไมถูกจังอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ชั้นไหนซื้อที่ไหน
ชั้น8ครับ
ชั้น8เหรอมีเล่นฟุตบอลหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ตำแหน่งอะไรนะ
กองหน้าครับ
เนี่ย
กองยาวครับกองชุดครับ
เฮ้ยไม่ได้ละเอาไป เอาไป1,200แล้วกันแบ่งคนละ400นะ คนละเท่าไหร่1,200เท่าไหร่
400
พอไหม
พอครับขอบคุณครับ
พระ
พระ
ยังไม่แท้เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้
อุ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวแล้วใครแนะนำมา
นู่นครับ
ไปซื้อรองเท้าได้แล้ว
ขอบคุณครับ
คุณแจ๊คร้านใหม่เปิดเมื่อไหร่อ่ะ
วันที่3 มิถุนายนวันอังคารเนี่ยพี่
แล้วผมจะมา
แสดงความยินดีอ่ะพี่
เฮ้ยมากินฟรี
ครับรองเท้ามาให้ดูครับ
อ้าวยังไม่กลับเหรอ
ยัง
รองเท้าอะไร
ที่พี่
ให้ตังค์ไปซื้อครับ
อ๋อรองเท้าฟุตซอลเหรอ
ใช่ครับ
ขอให้ติดทีมชาติเร็วๆนะ
ครับ
อันนี้ตำแหน่งอะไรนะ
กองหน้าครับ
เนี่ย
กองยาวครับ
แล้วกองชุดอ่ะ
กลับบ้านแล้วครับ
กองชุดเขาซื้อไหม
ไม่ซื้อครับ
อ้าวแล้วเขาตังค์ไปไหนอ่ะ
ตังค์เอาไปใช้เองครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ตั้งใจศึกษานะ
เดี๋ยวหนุ่ม ถ้าอยากได้หลวงพ่อเอี่ยม แท้ๆเนี่ย ถ้ามีตังค์ค่อยมาคุยกับป๋า
ไปกลับ